ฉันมาหางาน
แล้วไปทำอีท่าไหนฝุ่นไม่ไหม้
แล้วคุณจะไม่ใช่ฉันหรือเปล่า
ฉันรู้สึกมีความสุขมากเลยนะ ที่มีเธออยู่ข้างฉันตอนนี้ เธอมาอยู่ข้างๆฉัน แบบที่แม่ ยืนอยู่ข้างๆพ่อได้หรือเปล่า
เวลาที่เรารักใครสักคน อดีตของคนคนนั้นว่าเขาเคยเป็นใคร มันไม่สำคัญเลยสักอย่าง
แล้วคิดว่าฉันตาบอดนะฮะออดอ้อนออซ้อนลางเขาขนาดนั้น
ฉันรักนาราม
แต่เธอก็หมดสิทธิ์ทำงานในไร่นี้แล้ว
ฉันอยากอยู่ที่นี่
งั้นก็ไปเก็บของกลับบ้านซะ
คนอย่างแกไม่สมควรจะได้ชื่อว่าเป็นพ่อยีนาด้วยซ้ำ ขอแค่ให้นา ได้อยู่ใกล้ชิดพ่อ แค่นี้ก็พอแล้วล่ะค่ะ